เอา ล่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเอก Channel นะครับวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาดูการแข่งขันนะครับ วิ่งนั่นเอง นะครับ มาดูนะครับแชมป์หน้าใหม่ของเรา นะครับไม่รู้จักแชมป์มาจากไหนนะครับแต่นี่คือหน้าใหม่ของเรานะครับ เขาก็คือ มิกกี้ นี่นะครับโฉมหน้ามิกกี้นะครับโอ้โห มาดูคู่แข่งของเขานะครับว่า วันนี้คู่แข่งมิกกี้จะเป็นใคร น่าดูกันชัดๆเลยนะครับว่านี่คือคู่แข่งของเขาเป็นใคร ของเขาก็คือ เกมมี่นะครับนี่นะครับยกมือหน่อยครับเกมมี่ครับโอ้โหนี่ครับ เป็นแชมป์เก่านะครับปะทะแชมป์ใหม่นะครับไม่รู้แข่งขันที่ไหนมานะครับได้แชมป์ เราให้กันไปเลยนะครับว่าเป็นแชมป์นะครับมีพี่เลี้ยงนะครับโอ้โหนักกีฬาไม่ธรรมดา นักกีฬามีพี่เลี้ยงนะครับโอ้โหนี่ครับหน้าพี่เลี้ยงครับวินวี่นั่นเอง นะครับแล้วก็ เกมมี่ก็มีนะครับไม่น้อยหน้านะครับมีพี่เลี้ยงนวดให้สบายเนื้อสบายตัวเลยนะครับ นั่นก็คือ บัมมี่นั่นเองโอ้โหบัมมี่อยู่กับเกมมี่เลยนะครับโอ้โหนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ มาดูพร้อมกันเลยนะครับว่า ใครจะเป็นเจ้าลมกดนะครับระหว่าง มิกกี้กับ เกมมี่นะครับนักกีฬาพร้อมครับ นักกีฬาเข้าที่ เข้าที่นะครับเข้าที่ เข้าที่นะครับเข้าที่ก่อน ระวัง ไปครับโอ้โหโอ้โหไปแล้วนะครับมิกนำหน้าเกมมี่เกมมี่ไปแล้วมิกกี้ไปมิกกี้มิกกี้โอ้โหมิกกี้ไหมมิกกี้มิกกี้มิกกี้โอ้โห ตายเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองคนเลย โอ้โห สองคนแข่งกัน สรุปแล้วใครชนะครับยกมือหน่อย เอ้าเข้าพร้อมกันเลย โอ้โห เกมนี้ไม่มีใครชนะนะครับนี่คือโฉมหน้านักกีฬานะครับ มิกกี้กับ เกมมี่นะครับไม่มีใครชนะนะครับโอ้โหพี่เลี้ยงวิ่งติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเมื่อกี้นะครับสรุปผลคือไม่มีใครชนะ โอ้โหนะครับ แสดงว่าเกมนี้ต้องมีการ แก้ตัวใหม่นะครับใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องมีไฟต์ต่อไปแล้ว นะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ คนไหนที่เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ครูเอก Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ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 
ไม่กดไม่ต้องกด ไม่ต้องกดไม่ต้องกด ไม่ต้องกดนะไม่ต้องกดนะ